สวัสดีชาว Nano Boost ทุกท่านนะครับ ในคลิปก่อนๆนี้นะครับ เราได้พาทุกคนมาสำรวจจักรวาลของ Morph กันนะครับ ผ่านกิจกรรม Morph Zoo นะครับ ในตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้กันมาสักระยะหนึ่งเนี่ย จะพบว่าเขาได้มี Ecosystem ใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นเนอะก็จะมีพวกเอ่อ ที สาม อ่า Starland เอ ไอ อะไรอย่างนี้เนอะที่ที่เราให้ลองไปทำทำกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ DApp ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า PINGPONG นะครับผม นี่นะฮะตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ Testnet ตัว PINGPONG นะครับ รวมถึงจะได้ Interact กับบน chain Morph ด้วยนะครับผม ส่วนวิธีทำจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มตอนแรกนะครับ ทุกคนลงไปกดที่ลิงก์ description ข้างล่างนะครับ ผมจะให้ลิงก์เอาไว้เนอะให้ทุกคนเข้ามาที่ PINGPONG นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วพบหน้านี้นะครับ ทุกคนจะต้องทำการ connect wallet ก่อนเนาะอย่าลืมเปลี่ยน chain เป็น chain Morph ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ sign wallet เรานะครับผมหนึ่งที่นะครับ เรามาดูกันที่ตรง point นะครับ เขาจะบอกขั้นตอนไว้เราอยู่เนอะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาทุกคนมาทำในส่วนของตัวโซเชียลก่อนแล้วกันเนอะตรงนี้นะครับจะได้วันละ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ละ quest เนอะวิธีก็คือให้เราเข้าไปกด follow นะครับ ตัว PINGPONG ของเขานะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะพบกับหน้านี้นะครับ หน้าของ PINGPONG เนอะกด follow เสร็จนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ครับผมไปที่ PINGPONG Discord นะครับ ขั้นตอนนี้ทุกคนก็จอยเข้า Discord ของเขาตามปกติเลยเนอะที่เราเคยเคยทำกันนะครับมาถึงแล้วก็กดดวงตาเขาหนึ่งที มาที่ Start here แล้วกดตัวนี้ emoji นะครับ ลองเข้าไป จี เอ็ม ดู อ่าเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เข้ามาใน Discord เขาแล้วมี role Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะและทีนี้ครับผมเรามากด Verify กันครับอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ เช่นเคยครับ Authorize App นะครับหนึ่งที่ แล้วรอจนมันขึ้นว่า Success นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Verify Discord นะครับเขาก็จะให้เรา Connect Discord นะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเสร็จมาสอง task แล้วนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ ห้าสิบ daily point นะครับ เป็นอ่าเป็นเป็น point ที่จะเก็บไว้นะครับ ต่อวันนะครับผม และทีนี้ครับผม stake for the first time ก็คือการ stake ในรอบแรกนะครับ วิธีก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเนาะขั้นแรกนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีเหรียญอ่าสองเหรียญนี้นะครับในการ stake เนาะเราไปดูที่ Market กันนะครับเราต้องทำการ stake เอ่อ เอ็ม จี อาร์ ที นะครับ แล้วก็ เอ็ม แอล พี ที นะครับ ทั้ง สองเหรียญนี้เนาะวิธีในการหานะครับ ให้ทุกคนสวิตช์ไปที่ Holesky เลยนะครับ ทุกคนน่าจะมีแก๊สกันอยู่แล้วเนอะถ้ายังไม่มีแก๊สกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ทีนี้ครับกดเคลมครับ เราก็จะทำการเคลมทั้งสองเหรียญนี้นะครับบน chain Holesky มาให้เรานะครับ อาจจะต้องคอยสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ transaction นะครับยืนยันในการเคลมเหรียญ Testnet มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Bridge นะครับ เพื่อทำการ Bridge ทั้งสองเหรียญนี้ มาอยู่ที่ chain Morph นะครับ เลือกเหรียญแรกเลยครับ เอ็ม จี อาร์ ที นะครับ กด Max นะครับผม แล้วกด Approve นะครับ กด next แล้วก็ approve หนึ่งทีก่อนนะครับ เมื่อ approve เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นปุ่ม bridge ขึ้นมานะครับ ให้กด bridge ได้เลย และเลือก confirm ครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ bridge เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเหรียญที่สองครับ เอ็ม แอล พี ที นะครับ กด max เช่นเคยครับ approve หนึ่งทีก่อน กด next กด approve นะครับ และรอสักครู่หนึ่งครับ หลังจาก approve เรียบร้อยนะครับ ให้เรากด bridge ได้เลยครับ กด confirm ครับ ครับผมหลังจาก bridge เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปกันที่ Market นะครับ เพื่อทำการ stake ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ เรากด Max ไปเลยนะฮะ อ๋อ เราก็ต้อง swap กลับไปที่เป็น Morph ก่อนนะครับ อ่า เอาผมพูดผิดนะนะสวิตนะครับ ไม่ใช่ swap ครับ <laughs> ครับผม หลังจากนั้นก็ approve หนึ่งทีนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วเราก็กด stake ไปได้เลยนะครับ เมื่อเรา stake แล้วนะ เราจะได้เหรียญเหรียญใหม่ที่ชื่อว่า พี พี จี อาร์ ที นะขึ้นมาบวกกับทั้งทั้งสองอันนี้ด้วยนะครับ เป็นคะแนนนะครับ จากฝั่งแคมเปญแล้วก็ทาง Morph เองด้วยนะครับเราได้ point จากสองทางเลยนะ หลังจาก stake ตัวเหรียญแรกเรียบร้อยนะครับ ไปที่เหรียญที่สองกันครับ เอ็ม แอล พี ที ครับ กด max เช่นเคยครับ กด approve หนึ่งที่ กด next และกด approve ครับ โอเค และกด stake ครับ confirm นะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็จะได้ ห้าสิบห้า พี พี แอล พี ที นะครับ เป็นโทเค็นใหม่ขึ้นมา แล้วก็ได้อ่า point จากแคมเปญของตัว PINGPONG นะครับ แล้วก็ทาง Morph เองด้วยครับผม โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราไปดูกันที่ point ครับ อ่า นี่ครับ ไอตรง stake for the first time เราก็จะขึ้นมาแล้วเนอะ ทีนี้ครับเราก็จะได้ตรงนี้เนี่ยทุกวันเลยนะครับ จริงๆตรงนี้มันทำได้ตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับ ซึ่งเราก็เคลมเหรียญมานะฮะ เคลมมา อ่า bridge มา แล้วก็เอามา stake นะครับ แล้วเราก็จะได้ point ออกมานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเขาจะสรุปให้นะครับ เป็นวันๆไปนะครับ ก็ลองมาเช็คกันดูนะครับ นี่คือ leaderboard ของเอ่อแต่ละคนนะครับ จริงๆมันมีไอตัว DePIN Harvester ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันจำเป็นจะต้องแบบว่าลงทะเบียน ติดตั้งโปรแกรมอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ายังยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ กลัวมันไม่ปลอดภัยเนอะเลยอาจจะยังไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็มาทำการแบบว่า testnet ง่ายๆไปก่อนเนอะเคลมเหรียญนะครับ bridge เหรียญแล้วก็เอามา stake นะครับ ก็รับ point กันไปนะครับ ส่วนในอนาคตก็จะมีตัว พี ทู พี นะครับ ซึ่งเอเป็นสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละเนอะในการนำเอ่อเขาเรียกว่าคล้ายๆกับการขุด ขุดเหรียญนะครับผมขุดเหรียญ DePIN นะครับบนแพลตฟอร์มโดยใช้อ่าไอ ซี พี ยู แล้วก็แรมแบบเป็นคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมาตั้งเปิดเอาไว้แล้วก็นั่งขุดเหรียญไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีให้เราสามารถเช่าได้นะครับ ก็ราคาตามนี้เนอะแล้วก็เป็นระยะเวลาตามนี้นะครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการที่เรามา testnet กันในรอบนี้นะครับ เป็นแคมเปญที่หนึ่งเนอะของ PINGPONG เขานะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการ testnet ทั้ง chain ของ Morph เอง แล้วก็รวมถึงตัว Ecosystem ของเขา หรือรวมถึงโปรเจกต์อื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Nano Boost เอาไว้นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเช่นเคยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ